ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เปี้ยงเปี้ยง สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะเจอกันผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าคุณครูไม่สบายติดเชื้อโควิดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วย ถูกต้องแล้วค่ะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเรา ใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่ เดินไปมาได้ตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหิน จะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะ เราจะรู้สึกเหม็น หูใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 กันไปบ้างแล้ว พอจะจำได้ไหมคะว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกเก่งมากค่ะ อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ ตานั่นเองค่ะ เด็กๆใช้ตาสำหรับในการมองดูสิ่งของต่างๆนะคะ อันดับต่อมาค่ะ นั่นก็คือลำดับที่สองอะไรเอ่ยคะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดนะคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ลำดับที่สองนั่นก็คือ หูเก่งค่ะ หูของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆใช้หูสำหรับในการฟังเสียงต่างๆ ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สามอะไรเอ่ยคะ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกเก่งมากค่ะ นั่นก็คือ จมูกของเรานั่นเองค่ะ จมูกของเราใช้ในการรับกลิ่นต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะลำดับที่เก่งมากค่ะลำดับที่สี่ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือ ลิ้นของเรานั่นเองค่ะ ลิ้นของเรามีหน้าที่ในการรับรู้รสต่างๆนะคะลำดับสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ ติ๊กตอก ติ๊กตอกชึดหมดเวลา มือหรือผิวของเรานั่นเองค่ะ ใช้ในการ <coughs> สัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ
เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการมองเห็น ไปดูกันเลยนะคะเราใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่องกระจก การดูทีวี การดูโทรศัพท์ การอ่านหนังสือ เป็นต้นนะคะ ต่อไป รู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการริมรสคำตอบของเราก็คือ ลิ้นนั่นเองนะคะ ชิมรสนะคะ ลิ้นของเราสามารถรับรสได้สี่รสด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอะไรรู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการริมรสคำตอบของเราก็คือ ลิ้นนั่นเองนะคะ เราใช้ลิ้นในการชิมรสนะคะ ลิ้นของเราสามารถรับรสได้สี่รสด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรสขมจากผักต่างๆนะคะ หรือยาที่เรากินในเวลาที่เราไม่สบายนั่นเองนะคะ แล้วก็รสเปรี้ยวที่ได้จากมะนาว ได้จากส้มหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะรสหวานก็ได้จากน้ำตาลหรือผลไม้ที่มีรสหวาน แล้วก็ รสเค็มนะคะที่ได้จากเกลือหรือน้ำปลานั่นเอง ต่อไปนะคะ เด็กๆใช้อะไรในการดมกลิ่นนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆใช้จมูกในการดมกลิ่นนะคะ การดมกลิ่นของเราแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ การดมกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นนะคะ กลิ่นหอมก็จะได้แก่น้ำหอมนะคะ หรือกลิ่นที่ได้จากดอกไม้นะคะ หรือ กลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นก็จะได้จากถังขยะหรือสิ่งของเน่าเสียนะคะ หรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการฟังเสียง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราใช้หูของเรานั่นเองนะคะ เราใช้หูในการฟังเพลง หรือฟังการสนทนาระหว่างบุคคลหนึ่งกับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ หรือเป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง เสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตก เสียงลมพัดนะคะ เด็กรู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการสัมผัสสิ่งต่างๆนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราใช้มือหรือกายของเราในการสัมผัสสิ่งต่างๆ การสัมผัสของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันหลายประเภทเลย มือของเราจะสัมผัสได้ถึงความแข็งของหินของไม้นะคะ หรือความร้อนจาก น้ำร้อน ความเย็นจากน้ำแข็งหรืออากาศที่เย็น ผิวขรุขระจากผลไม้ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนุน ทุเรียนหรือพื้นที่ไม่เรียบนะคะ หรือสัมผัสได้ถึงความนุ่มของสำลีหรือตุ๊กตานุ่มๆของเรานั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ